ประชากรในอำเภอท่าปลาส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก ปัญหาการขาดแคลนน้ำกินน้ำใช้ เป็นอุปสรรคที่เกษตรกรชาวอำเภอท่าปลานั้น จะต้องเผชิญมานานนับ10 ปีครับ
บ้านเก่ามันสบายทำไร่ทำนามีข้าวมีน้ำบ่ได้อดได้อยากน้ำกับปลาลือมาบ้านใหม่นี่ทุกข์ยากลำบากใจมาอยู่บ้านใหม่แม่บ่มีเงินก็ถึงตายก่อนเนี่ยเป็นป่าเป็นเขาบ่มีที่ทำไร่ทำนา เป็นไปอยู่แปรอยู่ดอยอดน้ำอดตา ยายก็เท่งบ้านนี้ไปทำให้ ข้าวโพดปุ่นผาลูกจ้างขึ้นดอย ไต่แปรลงดอยเพื่อให้ไปทำให้ปุ่น
อย่างนาที่แปลงนี่ปีนึงกี่เตื้อครับ
เตื้อเดียวครับ
เตื้อเดียวครับช่วงไหนพ่องครับที่เนี้ยได้ครับ
ตรงแถวพุ่นนะแถวใกล้ๆแม่น้ำงานได้สองครั้งสามครั้ง
อ๋อ
ใกล้ๆแม่น้ำใกล้ๆแม่น้ำนาน
ครับ แสดงว่าที่อันนี้ก็คือนารอน้ำฝนอย่างเดียว
รอน้ำฝนอย่างเดียว
ช่วงนาแรงนี่มันมีน้ำ
บ่มีน้ำดินแห้งหมดดินแตกหมดละแห้ง
แล้วปลูกอย่างได้ก็ไม่พ้องครับ
บ่ได้ครับเข้าอย่างเดียว
เข้าอย่างเดียวเนาะ
ครับ บ่มีน้ำสูบแถวนี้ ใกล้ๆบ่มีสูบแบบ สูบได้มีซาสูบได้ก็ บ่ถึงเข้าพันจะแก่กับน้ำแห้งก่อน
ช่วงหน้าฝนมันถ้าฝนตกเยอะๆมันก็มีเพราะว่าเราทำสระเก็บน้ำเขาไว้ไง แต่ปีนี้ฝนบ่มีน้ำสระมันก็บ่มีก็เลยข้าวก็เลยแห้ง
ก็รอน้ำฝนอย่างเดียว
จ้ะรอน้ำฝนอย่างเดียว
ผมก็น้อยใจเนาะผมอพยพมา ทั้งๆที่น้ำเนี่ยผมต้องใช้ แต่ผมกลับไม่ได้ใช้บ้านผม
พื้นที่รับประโยชน์จากโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำรีอันเนื่องมาจากพระราชดำริมีทั้งหมด 9 ตำบล 6,000 กว่าครัวเรือน ราษฎรประมาณ 25,000 คน เป็นผู้ได้รับประโยชน์
โอ้ทำมีเขื่อนน้ำรีนี่ก็ได้กันหมดแล้วนะแถวนี้นะ
อ๋อ
ต่อท่อลงมานะ
ครับ
ได้เยอะได้นาหลายพันไร่อะที่มาทำได้สองครั้ง
คนที่รอน้ำอย่างเรานี่รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ถ้าเป็นจริงก็ดีใจก็ว่าเราจะมีน้ำมาทำเกษตรมีทำการเกษตรการอะไรพอดีใจถ้ามีมาจริงๆนะ
ความคาดหวังของเกษตรกรชาวอำเภอท่าปลาอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำรีอันเนื่องมาจากพระราชดำริเปรียบเสมือนแสงสว่างที่จะมาบรรเทาทุกข์ให้กับเกษตรกรผู้ใช้น้ำ ผลผลิตที่เจริญงอกงามน้ำท่าที่อุดมสมบูรณ์ย่อมส่งความสุขให้กับเกษตรกรทุกครัวเรือนครับ